เนี่ยครับผม
มันที่กระจาย
มาถึงที่แล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เลยลงแล้วลงแล้ว
โอ้โหครับ โอ้ย
ฟังเสียงนี่
นี่ครับ ฟังเสียงครับผม นี่ครับผม อีกต้นหนึ่งเยอะมากครับต้นนี้ ดูครับผมทั้งนั้นเลยหู เก็บ น่าจะเก็บไม่หมดครับเพราะมันเป็นใบไม้เยอะมันจะแอบหลงเหลืออยู่ก็มี
โอ้เต็มสุด 4 โล
พอดีเลยเนาะ เต็มเข่งพอดีเลย เข่งใส่พวกผลไม้ครับเข่งใหญ่คน นี้ก็ ออกมา ล่าแมงจีนูนนะครับแถวบ้าน ผมเรียกแมงจีนูนเป็นแมงจีนูนใหญ่นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเดินทางขึ้นไปบนเขา น้าหนุ่ยแล้วก็น้าหน่องอะไรพามา เพราะว่า ในครั้งก่อนเขาได้ไปเป็น 1,000-2,000 ตัวครับ กำลังเดินทางขึ้นเขาครับผม ไม่รู้ว่ามันกินต้นอะไรเดี๋ยวต้องไป รอลุ้นด้วยกันอีกทีหนึ่ง ผมก็ไม่เคยมาครับ นั่นไงเฮ้ย
มาแล้วครับ
มาแล้ว หนึ่งตัว โอ้โหเยอะจัด ไปครับผมเดี๋ยว ไปรอ ลุ้นด้วยกันว่าจะ ได้เยอะไหมวันนี้ เนี่ยเดินมาเมื่อกี้นี่
นู่น
บินลงมาเลย แมงจีนูนใหญ่ ตัวละบาทแถวบ้าน ลุยต่อครับ เดินมาครับ ยังไม่ถึงจุดหมายนะครับดูเหงื่อครับผม
รู้เหรอ
แต่ละคน
สู้ สุดยอด
ใครเอาน้ำมาสาดหน้าครับเนี่ย โอ้
หาไม่ง่ายครับ
หาไม่ง่ายครับ ตัวละบาทถือว่าไม่แพงนะ
มาเลย เฮ้ยตรงนี้กินไป ถึงเถอะคุณนางเศร้าเมยก่อน
จุดมุ่งหมายอีกประมาณ200 เมตร
เจความร้อน
โอ้ย
เจความร้อนขึ้นเลยปะ
หม้อน้ำ ถึงเดือด <laughs> ฮีทเลย
ไฟ
เนี่ยครับผม
มันที่กระจาย
มาถึงที่แล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เลยลงแล้วลงแล้ว
ลูกเห็บตกลูกเห็บตก
โอ้โหครับ โอ้ย
ฟังเสียงนี่
นี่ครับ ฟังเสียงครับผม นี่อย่างกับพายุ
เนี่ยให้มันกระจายมันลงไปทัวไง
มันลงในป่าเนาะบางทีแล้ว
มันลงจุดเดียว
มันมองไม่เห็นเนาะ
ไฟอันนี้มันอันนั้น
ไฟเข้าไปหมอผมเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ไต่ไป
โกน่องก็ขึ้นไปเขย่าอยู่ด้านบนครับ
ไปหน่อยนึง มันจะจึงหอมตัวนี้ นี่ เดี๋ยว หลังงานแหละ พอลง ปิดไฟเลยครับ ปิดไฟเลย
ขอเก็บก่อน ไฟมันล่อ
เดี๋ยวเขาเก็บ
ก็ให้มันไต่ไปหา
มันกระจาย ครับผม
ลงเก็บลงเก็บ
นี่ครับ เดี๋ยวช่วยรีบเก็บครับผมเดี๋ยวไปต้นอื่นต่อ
ไฟไหม้
นี่ครับ
เดินมาสักพักหนึ่งครับผมเจอเป้าหมายต้นหนึ่งนะครับผม กินใบ หายหมดเลย เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ครับกวาดตรงใต้ต้นให้มัน ไอ้เกลี้ยงๆครับเพื่อจะได้เก็บง่ายๆแล้วก็เปิดไฟล่อไว้ โอเคครับผม บินมาอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่มีขยับตัวนี้
ภาพอาจจะมืดนะครับต้นนี้นะครับผม ร้อน
นอกนอกนั่นเลย
โอ้เต็มเลย
พูดตอนนี้นะครับ
เป็นป่าโคก
นี่นะ
กลางเขา
ตัวนี้นะ
เออ
ย้ำไว้นะ
ฟังจากเสียงเอานะครับภาพอาจจะมืดนิดนึง มืดเยอะเลยแหละครับ ทางโทรศัพท์
แมงตกตรงจริงใส่จริง
เนี่ยมันเจอแบบตรงเลย
เดี๋ยวมันจะใส่เลยนะคะ
นี่มาส่องไฟผมเนี่ยมันเจอผมนะ นี่ครับผม ทั้งนั้นเลยครับตรงนี้ เยอะ เต็ม
นี่ตรงนั้น
เลยตรงนี้ คักพี่น้องเอ้ย สะใจสุดๆแบบนี้
เก็บกันก่อน
มาเก็บครับผม
มาของอันเปิดมาดีกว่า
มันไม่หยุมเหมือนอันนะ ไม่หยุมเหมือนบ้านเราเนาะ
ลงเลย
ไปทางชอบเองก็ขอไต่ทำนี้กูแล้วอะไรอย่างเงี้ยขนาดไม่มันนี้พระนี่
ลุย
มัน
โอ้โหตกไปแล้ว เก็บครับเก็บ ต้องฟ้าวต้องฟ้าวเดี๋ยวไปหาต้นอื่นต่อ
ไปมาก่อน
ขับเจอเลยเถอะ
ไหน
ขับเจอผมหมวกมาก่อน
เป็นไงครับนาเว
โอ้ อย่าให้ผมพูด มองอย่าคือหมอมองสุดท้ายเลยมือกลับ
<laughs> ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ทาง ใต้เขาครับ
เขามาเอา หมูหวาน มันให้เกี่ยง
ลมเย็นขึ้นมาข้างบนลมเย็นนะ
นี่เขาหล่อ
คุณก็มัน
เจออยู่อีก 2-3 ต้นนะผมเดี๋ยวพักเหนื่อย
บอกให้เธอได้
แล้วก็เปิดไฟล่อ แต่ตอนนี้รู้สึกลมเย็นๆนะ ฝนจะมาหรือเปล่า โอ้ดูใบ ไม่ใช่ประเทศนะครับ ดูใบไม้ เฮี้ยนหมดเลย
เฮียน เราชิ้นแรก เดี๋ยวเขาค่อยเย็บเอาดิ
โอเคครับ
มันมีไอ้คือต้นไผ่เงียบอยู่
เจาะใหญ่ๆมาดีไหมสิที่ได้เทสะดวก
ผลงาน
เฮ้ยนี่ถือก่อนเขาว่า
อันนี้มันบอกค่อยเกาะ
ลื่น
ปุ๋ยใส่ข้าวนะดี
เทเลยครับเอาของเท
ของเทดิ
ไปของเทเลย ไปของเทเลยมันที่ได้บ่หนักไง ไม่ได้เก็บอีกไง เปิด ไหน
ครับโอ้โหครึ่งกล้อง
ขยับเถอะ ให้มันจับ
มีจักรจันทร์ด้วย
เอาก็ได้ ผลมัน จับขวางจับขวางแส
โอ้ถ้าเต็มนี่พอได้แล้ว
ฮัลโหล
แล้ว
ฮัลโหล
ใส่ไป
ครับผมโอ้โห
มันบ่มีเน็ตเดี๋ยวค่อยเปิดต้องเปิดเน็ตให้มันก่อน
ลุยต้นอื่นต่อครับ
อ๋อ
ผลงานต้น
บัวคอยว่าเทที่อันการจริงต่อนะแล้วเทใส่ มันเกาะ
ลุยต้นอื่นครับผมเฮ้ยนี่หน่อยตัวนะ
อ๋อทั้งหมดแล้วเขาเนี่ยอาจารย์เออ
ไปครับ ไป ลุยต้นใหม่กัน
ต่อ
นาเวถึงกับขั้นแบกเลย บอก ทางก็เอียง ต้องมาแบกอะไรก็ไม่รู้
นี่ต้นนึง
นี่ครับ
นี่ต้น ต้นไม้ต้นไม้
น่าจะเจอจุด อีกจุดหนึ่งแล้ว
ต้องมึงเดินออก
เขาไล่ลงไปอุ้ยอะไรวะตกมาแล้ว ทางโคตรชัน
เบรกดีนะ เว้ย
ฮะ
มึงหาเบรกดีนะเรียกเบรกตัวนี้ไงดีนะ
10 ปีแล้วเขาเด็กอย่างดี
เจอเข้ามาแล้วครับ
อ้าว
นี่ครับผม อีกต้นหนึ่งเยอะมากครับต้นนี้ ดูครับผมทั้งนั้นเลยหู เก็บ น่าจะเก็บไม่หมดครับเพราะมันเป็นใบไม้เยอะมันจะแอบหลงเหลืออยู่ก็มี ตรงนี้แล้วก็
เอาที่เห็น
กวาดให้มันเกลี้ยงๆแล้วก็เปิดไฟล่อไว้
แพ้วให้มันเต็ม
นี่ แผ้วให้มันแปลนครับสาลาว <laughs> โอ้ เยอะจัดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บก่อน
ไหล
เป็นโพงดิ เยอะจัดเยอะจัด
ใครเห็นนะเขาจะยักหัวมันใส่ปาก
โอ้ครับ เพิ่งขึ้นมาจากหุบ โคตรชันเลย ฮะหนุ่ย เป็นไงครับ โบ
โอ้ ยันหนึ่งอ่ะ
<laughs> โบแปลว่าอะไร
แมงดันตอดโอ้ยอยู่ก็เนาะสักยันเนาะ
ผลงาน
เออทายันนะครับแมงดันตอดโอ้ยแล้วก็เนาะ
แวะเติมพลัง
เขาลูกนี้บอกว่านี้เอ้ย
อาจารย์หนุ่ย อยู่บนเขา แปรเขา
ไอ้ดองเก็บไปกำนึงแล้วป่ะ
พักเหนื่อยก่อน
โว้ยยิงขึ้นมากู
บ๊ายบาย
เก็บทิ้งไว้แล้ว ลงไปเอาอะคอยไปเก็บเอา
ตักมา
งาน
จัน
ทุก
ได้อยู่เดี๋ยวต้องไปเทใส่
เนาะเขาเคยใส่น้ำเนาะ
สายเติมจันหนุ่ยสายเติม
กระชังใหญ่อีก ต้นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับไม่ได้นับเลย ไม่ค่อยได้ถ่ายครับเขามันชัน พลาดไปนี่นู่นเนี่ยปีนเขา <laughs> เป็นมะลางเลย เราไปลุ้นกันทีเดียวเนาะ นี่เทใส่กระชังใหญ่ เดี๋ยว จักรจั่น โอ้โหบินมาอีกแล้ว เดี๋ยว
ถ่ายตรงนี้เหรอ
เปิดไฟ นี่ครับต้นที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ
มาเรื่อยๆดูเข้าไปนั่น
เป็นหมื่นตัวแล้วมั้งน่ะ ไม่แล้ว
แค่เปิดไฟล่ออย่างนี้ก็มาแล้ว
เนาะ นั่งพักเหนื่อยไปด้วยเปิดไฟทิ้งไว้บินมา
มามือบ่จับเลยมา
มาอีกแล้ว
มาแล้ว
เอาใส่ได้
ไปดู ต้นอื่นกันอีกครับ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับโอ้โห
ใส่ของเลยก็ได้ครับ
เจออีกที่นึงนะครับ เดี๋ยวกวาดไอ้ตรงใต้ต้นให้มันแบบเกลี้ยงๆแล้วค่อยเขย่า
กันไกลใส่ผ้าไหม
มาครับ เจออีกจุดหนึ่งแล้วครับทุกคน พอได้อยู่
เออ
โอ้โห ดูครับ ว่ามันหล่นใต้ต้นเยอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หลง
ฟังเสียงครับ บินลงมา
ไม่ถึง ตั้งไป
โอ้โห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  โอ้โห บินชนกล้องเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ เที่ยงคืนได้แล้ว กำลังเดินทางกลับรถแต่ประเด็นคือ จำจุดยังไม่ค่อยได้เปิด GPS ดู ก็ เจอละดีมันมีสัญญาณถ้าไม่มีสัญญาณนี่ น่าจะ จบ เดินมา เจอจุดเก่าที่เรา เขย่าแมงขนุนหรือว่าแมงกินูน ครับ
เกาะอีก
ป่ะเดินอีกประมาณ กิโลนึงได้ แต่เขาชันมากเลยมันเหนื่อยตรง เขามันชันนี่เนี่ยครับ ขาตึงหมดแล้วครับตอนนี้ โอเคครับทุกคน นี่ก็ เดินมาถึงทางจนได้ครับ เดินอ้อม ถือว่าอ้อมเนาะฝั่งนู้น
ไม่อ้อม
เดินเลาะไอ้ร่องน้ำมา เจอทางจนได้ครับผม นึกว่าจะหลงซะแล้ว หอบ แมงจีนูนที่เราได้
ไม่ใส่
นาเวครับสายแบกกับลงมาจากเขา โคตรชันเลย เดี๋ยวไปสรุปกัน ที่รถอีกทีนึง โอเคครับผม หอบ ดูเหงื่อครับ เป็นไงบ้างนะหนุ่ย
เย็นเจี๊ยบ
พูดไม่ออกครับ วันนี้อยู่ในห้อง เดินถึงรถจนได้ครับ
บุกป่าจะ
พักเหนื่อยกัน
บาวิว
ค่อยๆสรุปผลอีกทีนึง ได้อยู่
อุ้ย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  โอ้ยไหลดิ
เฮ้ยเนาะ
เรียกมาอยู่ขาอ่อนกว่าโต๊ะ
โอเคครับพูดไม่ออกครับตอนนี้
นี่ครับ
โอ้โหครับ กำลังเดินทางกลับบ้านมาเจอฝน รู้เรื่อง เสี่ยงเป็นหวัดนะเนี่ยแบบเนี้ย เหงื่อออกแบบโคตรเยอะแล้วแบบมาเจออากาศ แปรเปลี่ยนแบบนี้ โอ้เจอฝนอีกแล้วพี่น้อง เหงื่อออกเปียกๆเจอฝนเปียกๆอีกโอ้โห เบรกรถก็ไม่มี โอเคครับทุกคนโอ้โห ฝนสุดท้ายครับ เจอฝนเหมือนเดิมครับ มันตกที่ตัวอำเภอ เปียกเหมือนเดิมครับ ตอนแรกขึ้นเขาจากร้อนๆเหงื่อเปียกๆอันนี้ขับมา เปียกฝนครับ เนี่ย ผลงานแมงจีนูนของเรา ไม่รู้ได้กี่ตัวแล้วครับนับไม่ถูกแล้วครับเยอะมากว่าจะชั่งเป็นน้ำหนักเอาเลยอะนี่ครับ โอ้
ฮะ ไม่รู้แล้ว
เต็มถุงปุ๋ย ลองยกซังมันก็
หนักรถเอาทิ้งเลย
ลองชั่งดู
โล15
10 กิโล 15
เกิน
โอ้20 บวก 20 กว่าโลแน่
จับปักจับปัก จับปักเนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวมาคอย
เต็มเข่งเต็มเข่ง
ตกอีก
โอ้เต็มเลย 4 โล
พอดีเลยเนาะ เต็มเข่งพอดีเลย เข่งใส่พวกผลไม้ครับเข่งใหญ่
ยกไอ้ก็ เอาจับโอ้
โห
ยับ เต็มเลยเนี่ย
พอได้ครับผมเยอะมากครับแมงจีนูนใหญ่ ทอดแล้วก็ตำน้ำพริกตำน้ำพริกก็อร่อยนะเคยปะเคยกินไหม แต่ถ้าเวกินไม่ได้ครับคัน <laughs> แพ้แรง ดูอีกรอบครับ โอ้ เต็มพอดี ตอนนี้ก็กำลังทำการแบ่งนะครับ5 คน คนละเท่าไหร่นะ
ตอนเก็บคนตั้งแต่
5 โลไหม
เอา2 โลก่อน
อ๋อ2 โล แบ่งคนละ2 โลก่อน ไม่รู้ว่ามันจะได้คนละกี่โล
ลองเลย
น่าจะคนละ5 โลหรือ10 โลได้อยู่
มา
โอ้ย
โอเคครับทุกคนนี่ก็ได้ทำการแบ่งกันแบ่งคนละ4 โลครับ5 คน พอดีเลย20 โล จะให้นับตัวก็นับไม่ไหวแน่ครับ เยอะมากครับผมฝนตกครับอาจจะเสียงดังนิดนึง โอเคครับผมคลิปนี้ก็ มีความหมายครับหากินตามฤดูกาลถ้าชื่นชอบก็ฝากพี่ๆนะนะครับกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้าท๊อปไปด้วยนะครับผมคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนจะไปตกอาจจะไปตกปลาหรือว่าไปใส่หนูนะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกอาจจะไปตกปลากดนะครับฝากติดตามไปด้วยนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
随波飘摇，海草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 ，浪花里舞蹈。海草。